สวัสดีครับคุณครูสวัสดีเด็กๆทุกคนนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับครูวิทย์เบรนบาลานซิ่งนะครับวันนี้นะครับแน่นอนว่า จะพาทุกท่านนะครับร่วมกันทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้เราอยู่กันในหนังสือเล่ม4นะฮะ วันนี้ถึงหน้าที่ 25 แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับแน่นอนว่าก่อนเริ่มก็จะแนะนำแบบนี้ว่านะครับในส่วนของหน้าหนังสือเล่ม4นะครับวิธีการทำนะครับหรือว่าสัดส่วนการทำนะครับแบบฝึกหัดแบ่งเป็น3ช่วงนะครับ3ส่วนด้วยกันส่วนแรกนะครับเป็นการฝึก นะครับเรื่องของสมาธิเด็กก็คือคุณครูผู้สอนบอกโจทย์นักเรียนใช้จินตนาการแล้วก็ลูกคิดนะฮะต่อไปนะครับเป็นการฝึกในเรื่องของการใช้สูตรนะครับในการบวกลบเลข2หลักนะครับในส่วนนี้ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นการ ฝึกในเรื่องของสูตรคูณนะครับให้กับเด็กๆนะครับโอเค นะครับวันนี้ เราจะทำไปพร้อมๆกันคือในส่วนนี้นะครับมาพร้อมไหมพร้อมนะฮะมาก่อนอื่นเลยก่อนเริ่มแน่นอนว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนคือจับดินสอจับลูกคิดนั่งตัวตรงเซต0 1 2 3นะครับ ข้อที่1นะครับโจทย์คือเท่าไหร่24 11 4มา24บวก11ครับบวก10ได้บวกอีก1ได้ไหมไม่ได้ทำไงบวก5ลบ4แล้วก็บวก4เซต39รอบที่2ครับมา24บวก11บวก10ได้บวก1ไม่ได้นะครับบวกอีก4เซต39ต่อไป24บวก11บวก10ได้บวก1ไม่ได้ครับแล้วก็บวกอีก4เซต39ครับ ต่อไปข้อที่2มา34บวก1บวก11นะครับลบ5 34ครับบวก11บวก10ได้บวก1ไม่ได้บวก5ลบ4แล้วก็ลบ5เซต40 34บวก11บวก10ได้บวก1ไม่ได้บวก5ลบ4แล้วก็ลบ5เซต40นะครับต่อไป34บวก11ลบ5เซต40ต่อไปครับข้อที่3ครับ34 12แล้วก็บวก3นะครับเอามา34บวก12บวก10ได้บวก2ได้ไหม2คู่กับ3บวก5ลบ3แล้วก็บวกอีก3เซต40 49ต่อครับ34ครับบวก12บวก10ได้บวก2ไม่ได้บวก5ลบ3แล้วก็บวกอีก3เซต49ต่อเลย34บวก12บวก3เซต49นะครับต่อไปข้อที่4ครับ24 12 2มา24บวก12บวก10ได้บวก2ไม่ได้2คู่กับ3บวก5ลบ3แล้วก็บวกอีก2เซต38 24บวก12บวก10ได้บวก2ไม่ได้บวก5ลบ3แล้วก็บวกอีก2เซต38รอบสุดท้ายครับมา24บวก12บวกอีก2เซต38ต่อไปครับข้อที่5มา24 13ลบ6อ่ะ24ครับบวก13บวก10ได้บวก3ได้ไหมไม่ได้ทำไงครับบวก5ลบ2แล้วก็ลบ6เซต31 24บวก13บวก10ได้บวก3ไม่ได้ทำไงบวก5ลบ2ลบ6เซต31 24บวก13บวก10ได้บวก3ไม่ได้บวก5ลบ2แล้วก็ลบ6เซต31ต่อไปข้อที่6ครับมาโจทย์คือเท่าไหร่32 13 1มา32บวก13บวก10ได้บวก3ไม่ได้3คู่กับ2นะบวก5ลบ2ก่อนแล้วก็บวกอีก1เซต46 32บวก13บวก5ลบ2นะแล้วก็บวก1เซต46รอบสุดท้าย32บวก13บวกอีก1เซต46ต่อไปข้อที่7 21 14ลบ5 21บวก14บวก10บวก4ไม่ได้ทำไงบวก5ลบ1แล้วก็ลบ5เซต30 21บวก14บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1นะครับแล้วก็ลบ5เซต30 21บวก14ลบ5เซต30ต่อไปข้อที่8นะครับข้อที่8แล้วโจทย์คือเท่าไหร่11 14 2มา11บวก14บวก10บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1บวก2เซต20เท่าไหร่27ต่อครับ11บวก14บวก10บวก4ไม่ได้บวก5ลบ1แล้วก็บวก2เซต27ต่อครับ11 14 2นะ11 14 2เซต27ต่อไปข้อที่9โจทย์คือ23 22แล้วก็4 23บวก22บวก5ลบ3ครับแล้วก็บวกอีก4เซต49ต่อครับ23บวก22บวก4เซต49รอบสุดท้าย23บวก22บวกอีก4เซต49ต่อไปครับข้อที่10ครับ14 23 1มา14บวก20บวก3ไม่ได้3คู่2นะบวก5ลบ2แล้วก็บวกอีก1เซต38ต่อไปรอบที่2ครับ14บวก20บวก3ไม่ได้บวก5ลบ2ครับแล้วก็บวกอีก1เซต38รอบสุดท้ายครับ 4 23 บวก 1 เซต38โอเคเรียบร้อย10ข้อนะครับที่เหลือนะครับคือเรื่องของสูตรคูณคุณครูใช้เวลาในการจับนะครับให้เด็กๆได้ฝึกนะครับในส่วนนี้เพื่อสร้างความแม่นยำนะครับเรื่องของสูตรคูณให้กับเด็กๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่รับร่วมกันรับชมคลิปนี้จนจบนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ